ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นเวลาตอนใกล้ค่ำก็ขอบันทึกตอนที่สองแต่ความจริงวันนี้ก็ป่วยมาก หน้ามืดตั้งแต่เช้าเห็นหน้าใครก็จำไม่ได้งงไปหมด แต่ก็พยายามทำการทำบันทึกนี่อาจจะบกพร่องไปมากก็ต้องขออภัย คุยกันไว้เป็นเราเรา คือว่าสำหรับพระ ในการปฏิบัติพยาบาล ในขณะเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบาย คัดเศษก่อนได้พูดไว้ว่ามีพระสี่องค์ แต่ไม่ได้อธิบายละเอียด คือมันเป็นอย่างนี้อาการป่วยของอาตมาน่ะ ไม่ถึงอารมณ์หมอนนอนเสื่อนัก มีคราวหนึ่งที่ล้มหมอนนอนเสื่อ คือเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตอนนั้นก็มีพระมานอนค้างหลายองค์พระที่รู้และที่มันก็แคบ พากันมาค้างแต่ว่าระหว่างนั้นหลังจากนั้นมาและก่อนนั้นก็ดี เวลานี้ก็ตามไม่ถึงอารมณ์หมอนนอนเสื่อ เป็นแต่เพียงว่า อาการมันไม่ดีเป็นบางตอนเช่นเวลาตอนเย็น หลังจากเลิกรับแขกแล้วจะมีอาการไข้เกิดขึ้น จะมีอาการอาเจียนอาเจียนเป็นเสมหะ แล้วก็ มีอาการต่างๆมีท้องอืดเป็นต้น บางวันก็ต้องสวนกัน งานสวนนี่ในตอนตอนแรกๆ ตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นต้นมา เป็นหน้าที่ของอิฐหรือบุญธริกา พยาบาลโรงพยาบาลแม่และเด็ก ต่อมาจำไม่ได้ว่าเป็นพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และยี่สิบเก้า พอนุชนุชเคินคงดี อาจารย์โรงเรียนสุธรรมวิทยา เธอรับภาระเป็นผู้ สวนให้คือล้างท้อง แล้วก็ปฏิบัติตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่การสวนการล้างท้องในบรรดาท่านพุทธบริษัทน่ารำคาญเหลือเกิน ในระยะตอนต้นๆที่แล้วมา หลังจากพศสามหนึ่ง สามสอง สามสาม เกือบจะต้องสวนทุกวันเพราะมันไม่ถ่าย อาทิตย์หนึ่งสวนบ้างสองอาทิตย์สวนบ้างบางทีไม่ถึงอาทิตย์ก็ต้องสวนกัน มันเป็นโรคที่ทรมานมาก ทีนี้มาคุยกันว่าถึงเรื่องพระ พระที่ดูแลอยู่ แต่ความจริงพระมีมากถ้าท่านอยู่ไกล งานการของพระแต่ละองค์ ต่างองค์ก็ต่างมีงาน และความจริงอาตมาก็ไม่ได้บอกใครว่าป่วยเป็นอะไรบ้าง ถ้าไปถามพระในวัดท่านอธิบายไม่ได้ เพราะว่าเวลารับแขกท่าทางดี ท่านเป็นเวลาที่พระท่านช่วย เวลากลับมากุฏิก็ป่วยท่านไม่เห็น แต่พระที่ปฏิบัติเป็นประจำก็สี่องค์คือหนึ่งพระครูประหลัดอนันต์ สองพระครูสมุโอ สามพระบดิกาประทีป สี่ พระวิชัย หรือพระน้อย สี่องค์นี้ คอยผลัดกันปฏิบัติ สำหรับพระครูสมุโอกับพระครูประหลัดอนันต์ ผลัดกันถ้าวันไหนพระครูประหลัดอนันต์ประหลัดอนันต์ไม่อยู่เพราะนั้นพระครูพระครูสมุโอมาแทน พระสององค์นั้นต้องเปลี่ยนกันเฝ้าวิหาร สำหรับพระน้อยกับพระครูประหลัดอนันต์ประจำไปทุกวัน เว้นไว้แต่มีธุระอย่างอื่นในตอนเย็นนะ ก็คนที่ประจำยืนโดยคนก็คือพ่อพอนุชคืนคงดี คนนี้เป็นหมอสวน ล้างท้องให้ยาให้ยาตามแพทย์สั่งเป็นคนจัดยา สำหรับบริการประทีปแต่มานอนเป็นเพื่อนตั้งแต่ห้าทุ่มเป็นต้นไป แต่ถ้าว่ามีกรณีพิเศษไม่สบายเกิดขึ้นเธอก็นอนตั้งแต่หัวค่ำมาอยู่เป็นตอนหัวค่ำอย่างมีการให้น้ำเกลือเป็นต้นเธอก็มานั่งเฝ้า จนกว่าน้ำเกลือจะหมด น้ำเกลือก็มีการให้บ่อย ก็เป็นว่าการป่วยมันก็เริ่มต้นมันตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ป่วยจากดอยตุง ขึ้นไปสงเคราะห์คนยากจนในถิ่นทุรกันดารภาคเหนือถึงจังหวัดเชียงราย พักอยู่ที่สถานี วิทยุทหารอากาศที่เชียงราย แล้วก็ไปดอยตุงหลังจากลงจากดอยตุงแล้วก็เริ่มป่วยตอนนั้นไอ้ก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงเด็กๆนักเรียนที่แถวโน้นมาก เด็กกินกันอร่อยอร่อย ก็เป็นว่าหลังจากนั้นมา ในสายเหนือ ก็มีหมอจรูนเคยติดตามไปจากกรุงเทพ ไปฉีดยาไปให้น้ำเกลือสายเหนืออยู่เสมอ เวลาไปสายเหนือ แล้วต่อมาก็มาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดอันนี้อาการหนักมาก เพราะว่าในปีนั้น มีการสอน กรรมฐานมโนยิทธิเต็มกำลัง แต่ความจริงสอนที่สองสามวันก็ไม่มีผลไม่มีใครสามารถทำได้ แต่ว่าในขณะที่สอนในบรรดาแต่พุทธบริษัทมันปัสสาวะไม่ออก เวลานั้นคุณหมอประสิทธิ์ฟูตระกูล แห่งจุฬาลงกรณ์มารักษาประจำอยู่ ประจำอยู่ประมาณสองปี มันปัสสาวะไม่ออกพอถึงวันที่สาม พระครูประหลัดนันถามว่าหลวงพ่อครับมันปวดไหมแต่ความจริงไม่รู้สึกว่าปวด แต่ถ้าว่า พอพระครูประหลัดนันถามเข้ามือไปแตะเขานิดเดียวที่เขากระเพาะ ก็ปรากฏว่าปวดขึ้นมาทันทีมันปวดมากเหลือเกิน จึงจับอานาปานุสติคุมอารมณ์สักครู่หนึ่งอาการปวดก็หายไป หลังจากนั้นเขาก็โทรศัพท์ถึงหมอวสิทธิ์โฟตกูล หมอวสิทธิ์ก็มาฉีดยานอนหลับให้ แล้วก็สวนเอาปัสสาวะออก มันออกมาลิตรครึ่ง แกบอกว่าหลวงพ่อทนมากเกินไปแต่ความจริงไม่ใช่ทน มันไม่มีความรู้สึกปวดจริงๆไม่รู้เลยไม่รู้ตัว ก็เป็นนั้นว่า หลังจากนั้นหมอประสิทธิ์ก็คุมการรักษาตลอดมา ในเมื่อ ไปต่างประเทศหมอประสิทธิ์ก็ไปด้วยให้การรักษา หมอวิสูตรเป็นนายแพทย์ ที่อำเภอบางมูลนาค ไม่ใช่ไม่ใช่ประจำอำเภอนะเขาตั้งคลินิก เขาตั้งสถานการรักษาเอง เป็นหมอที่มีชื่อเสียงไปด้วยก็ไปกลายเป็นหมอนวดไป ฝึกการนวดถ้าหมอวิสูตรไม่ช่วยนวดก็แย่เหมือนกัน ขณะที่เดินทางกลับนั่งในเครื่องบินรู้สึกเป็นการแย่พอนวดเข้าก็เบา หลังจากนั้นมา ก็มามีอาการป่วยเรื่อยๆมามันมากบ้างน้อยบ้างนั่นอาการป่วย มันมีอาการแปลก คือมีอาการอาเจียนเป็นปกติ ทุกวันตอนเย็นก็อาเจียนตอนค่ำก็อาเจียน ทีนี้มีเรื่องแปลกอยู่จุดหนึ่ง คือว่ามันมีตัวตัวหนึ่ง มันมีตัวคล้ายๆกระจับ รูปร่างเหมือนกระจับแต่มีปากสองข้าง มันพ่นเสมหะมีความรู้สึกตอนอกช่วงอก ต่อระหว่างท้องกับอกเป็นปี ตามกันนี่ปีนิดมันพ่นปิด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 มีความรู้สึกตลอดเวลา พอมากๆแล้วเข้าก็อาเจียนมาเป็นเสมหะธรรมดา อ่อนๆอาเจียนมากครั้งละประมาณหนึ่งกระโถนหรือค่อนกระโถนเป็นต้น ต่อมาไอ้ตัวตัวนี้ที่รู้รู้จักมันขึ้นมาเห็นมันแต่ความจริงเห็น ว่าไอ้ตัวนี้มันเกิดได้ยังไงมันเกินอาการสามสิบสองมันเป็นอาการสามสิบสาม ซึ่งไม่มีในร่างกายของคนเป็นปกติ แต่ถ้าว่าวันบังเอิญมีขึ้น แล้วก็มันก็ทำอย่างนี้ทุกวัน พอถึงตอนเย็นก็อาเจียนประมาณหนึ่งกระโถน แล้วมันก็พ่นต่อไป ถึงกลางคืนประมาณสี่ทุ่มก็อาเจียน แต่เวลานั้นอาเจียนอ่อนไม่มีไม่มีอาหารติดมาด้วยมันเป็นเสมหะคือเป็นเสมหะอ่อนๆ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย อยสามสิบ วันนั้นอาเจียนมากตอนเย็นประมาณห้าโมงครึ่ง อาเจียนสองวาระอาเจียนวาระแรกหมดไปหนึ่งกระโถน พักอีกประเดี๋ยวหนึ่งอาเจียนหนักในลมดันหนักมาก ไอ้ตัวกระจับนี่หลุดออกมา ที่เห็นว่ามันเป็นตัวสีขาวเท่ากระจับ รูปร่างเหมือนกระจับมีปากสองปากคอยพ่น เมื่อหลุดมาแล้วมันยังพ่นอยู่จึงเห็นชัดว่าอ๋อเจ้านี่พ่นเสมหะมันมาจากไหนก็ไม่ทราบ อันนี้เป็นกฎของกรรม หลังจากเจ้านั่นผ่านไปแล้ว เสมหะก็น้อยลง แต่ว่าต่อมาไม่ช้าไม่นานนักก็เป็นอาการใหม่จากเสมหะที่มีเนื้ออ่อน เป็นเสมหะเหนียว อันนี้เป็นเสมหะที่ลงมาจากสมอง ไอ้เสมหะตัวนี้ใครๆก็รู้ว่ามันลงมาจากสมอง หมอเจ๊กที่เขาหามาช่วยรักษามีแพทย์เจ๊กแพทย์จีนก็มี แกก็บอกว่าเสมหะมาจากสมองแต่แกก็ไม่สามารถจะให้ยาทำลายเสมหะได้ ต่อมาเสมหะตอนนี้เมื่อเร็วนี้เองประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยประมาณสองเดือนนี้เอง ก็มีหมอพิเชษกับพัญญาจากอยุธยา มาเห็นเข้าไม่มีความเข้าใจว่าเสมหะลงจากสมอง ก็ให้ยาชนิดหนึ่งเป็นยาแผนปัจจุบัน เพราะยานี่มันจะเจาะให้เป็นช่องให้เสมหะออกมา ได้ยาขนาดนี้เสมหะจึงเบาไป เรียกว่าไม่มีการอาเจียน จะมีบ้างเพียงขาดแต่มันนานหลายๆวัน เดือนหนึ่งจะมีสักครั้งสองครั้งอาจจะมีการอาเจียนอยู่บ้าง นี่พูดเรื่องการป่วย ท่านี้อาการป่วยต่อมาก็หลังจากพศ ก่อนหน้าพศสองพันห้าร้อยสามสิบเล็กน้อย ก็มีหมอคณะหนึ่งเข้ามาเป็นชุดคือคณะหมอจรูญ เดิมทีเดียวก็มีหมอจรูญกับแม่หมอแสงแสงโสม คือเรียกว่าหญิง สองคนสามีภรรยาตามให้รักษายา ให้ยารักษาเวลาไปภาคเหนือ เธอก็ตามไปให้การรักษา เวลาลงมากรุงเทพก็ตามให้การรักษาต่อมาคณะเขาเข้าร่วมกัน คือมีหมอมนตรี แล้วก็หมอชนะหมอวัฒนะแล้วก็หมอปุ๊ ปุ๊นี่เป็นผู้หญิงชื่ออะไรก็ไม่ทราบ ปุ๊นี่เคยแทงเข็มให้ฝังเข็ม ร่วมกันรักษาต่อมาจนทั้งปัจจุบัน แล้วก็หลังจากนั้นมาอาการวิกฤตที่มีความสำคัญมาก คือว่าต้องคิดก็คือเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อาการแตกต่างเกิดขึ้นคือว่าอาการเสมหะเบาตัวลงไปผ่อนคลาย ไม่มีการอาเจียนเป็นเสมหะมาประมาณสิบวัน แต่ความจริงไม่ใช่หายมันสะสมตัวเองแต่มันไม่ออกมา พอถึงกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง วันนี้พูดกลัวไม่เหมือนเมื่อวานนี้ คอไม่ดีตาก็ลาย อาการก็เหนื่อย วันหนึ่งรับแขกอยู่เวลาประมาณบ่ายสองโมงสามนาที มีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าทางอุจจาระ ก็บอกพระสมุบัญชาบอกว่าผมจะเข้าห้องน้ำจะถ่ายอุจจาระ และบอกก็ญาติโยมที่มาบอกอาตมาขอขออนุญาตเข้าห้องส้วมไปเยอะหนึ่งจะมา ถ้าสมุบัญชาก็ตามมาเวลานั้นประตูก็มีกลอนพอเข้าไปก็ใส่กลอนก็ความจริงไม่มีความรู้สึกอย่างอื่น มันมีความรู้สึกเพียงว่าเพียงว่าอยากจะถ่ายอุจจาระเล็กน้อย เป็นธรรมดาธรรมดา แต่พอไปนั่งเข้าจริงๆบรรดาท่านผู้ฟัง มันไม่ใช่ถ่ายอุจจาระอุจจาระไม่ได้ถ่ายเลย แต่มันอยากจะอาเจียน เมื่อมีความรู้สึกว่าอยากจะอาเจียนก็หยิบขันน้ำ หากระโถนก็ไม่มี อีกขันน้ำมาคิดว่าจะอาเจียนธรรมดาที่ไหนได้มันออกมาเป็นลิ่มๆออกมาพรวดเดียวเต็มขันน้ำ เสมหะเป็นลิ่ม หลังจากนั้นก็หมดความรู้สึกจากร่างกาย มีความรู้สึกว่าไปนั่งคุยกับเทวดาสององค์ เป็นเทวดาขั้นอินทกะของจาตุมหาราช นั่งคุยกันแบบสบายพักหนึ่ง ก็เข้ามาสู่ร่างมีความรู้สึกตัวเกิดขึ้น เมื่อความรู้สึกตัวเกิดขึ้นก็ปรากฏมีเสมหะเต็มห้องไปหมดห้องส้วม เกลื่อนไปหมดเป็นลิ่มๆออกมา จะถือว่าเป็นหนึ่งกระโถนต้องคิดว่าไหลกระโถนท้องโล่ง ระยะแรกเมื่อมีความรู้สึกตัวเข้ามาก็ไม่มีแรงไม่สามารถจะลุกได้ ต้องนั่งจับอานาปานุสติ หลังจากนั้นก็ค่อยๆลุกมีแรงก็เกาะราวผ้า ไปถอดกลอนเปิดประตู พอพระสมุบัญชาเข้ามาจับมือก็หมดความรู้สึกครั้งหนึ่งเขานี่สลบ อีกครั้งหนึ่งที่หน้าประตูส้วม ยินเสียงพระสมุบัญชาเรียกพระประหลัดวิรัตวิรัตวิรัตเร็ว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  เวลานั้นยินเสียงแค่แววแวว ไอ้ตัวก็อ่อนนอนลงไปแล้วหมด แต่ว่าหลังก่อนหลังจะถึงพื้นเนี่ยหมดความรู้สึก ไม่รู้ว่ามันลงเบาหรือลงแรง ต่อมาเมื่อมีความรู้สึกขึ้นมาก็มีบังเอิญกับจ่าปัญญา ไปเยี่ยมพอดีจะไปหาก็ไปพบอาการอย่างนั้นเข้า แล้วก็มีคนหลายคนล้อมกันมีพระหลายองค์ใครรู้ใครก็มา นี่ความจริงจะนึกว่าพระท่านไม่สนใจแต่ความจริงไม่ได้บอกท่าน แค่การป่วย ถ้าไปถามพระในวัดท่านจะไม่รู้ความเป็นจริง เพราะเห็นว่าเวลารับแขกพูดจาดีท่าทางดีถ้าไม่ใช่พระท่านช่วย เลิกจากนั้นแล้วก็พับฐานไป หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทอาการอาเจียนเป็นเสมหะก็ปรากฏเรื่อยมา จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เป็นนั้นว่าอาการป่วยบรรดาท่านทั้งหลาย มันป่วยเรื่อยมาเป็นปกติ ถ้าจะถามว่าเป็นโรคอะไรอันนี้ก็ตอบได้ยาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในตอนต้น คุณหมอสมศักดิ์คือพลตำรวจโทสมศักดิ์สืบสงวน แพทย์ใหญ่กรมตำรวจสมัยที่เป็นรอง ผู้อำนวยการ ได้นำไปเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจสี่วัน เช็คทุกอย่าง เรื่องอุปกรณ์ต่างๆตามที่มีอยู่ แต่ในที่สุดปรากฏว่าไม่มีโรคอะไร หมอไม่พบโรค แล้วต่อมาไม่ช้าต่อหลังจากนั้นไปสองสามเดือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ก็มีความเป็นห่วง ให้แพทย์หลวงให้เจ้าหน้าที่มาแนะนำ พอขอให้ไปเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ ก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ไปบอก เช็คร่างกายมาแล้วมันไม่มีอะไร ในที่สุดท่านก็ห่วงใยก็ไปเช็คร่างกายอีก ไปนอนค้างที่นั่นหมอก็เช็คทุกอย่างปรากฏว่าไม่ไม่พบโรค มันเป็นโรคกฎของกรรมจริงๆอาการต่างๆของโรคมีแต่ตรวจจริงๆมันไม่พบ อันนี้ต้องคิดจะไปว่าหมอไม่มีความสามารถทำไม่ได้ แต่ความจริงทุกอย่างมี เขามีความสามารถรักษาคนโรคหายมาเยอะแยะได้ไหมเขาเป็นหมออยู่ไม่ได้ แต่ก็ไม่ทราบว่าอะไรมันบังหมอจึงไม่พบ ถึงเวลานี้ก็เหมือนกันเวลานี้มันเพิ่มรายการขึ้น คือเมื่อเมื่อไม่กี่วันมานี้มีโรคกลางหัวใจ เกิดขึ้นหัวใจผิดปกตินิดหน่อย แล้วก็ ความดันโลหิตสูงขึ้น ถ้ามีอาการบวมอาการบวมนี่มีเป็นมาประมาณสักหนึ่งปี บวมแล้วก็ยุบยุบแล้วก็บวมตั้งแต่เป็นเกา จะเข้าปีที่สองแล้วหลังจากเป็นโรคเกาแล้วมันก็มีการบวมที่ขา ที่เท้า บวมแล้วก็หายไปหายแล้วก็บวมใหม่มันก็ว่าเรื่อยๆไป ความจริงบางขณะอาการน่าวิตก ถ้าเขาถามว่าทุกวันนอนกับใคร ก็ต้องตอบว่าทุกวันนอนองค์เดียว ในห้องไม่มีใครอีกห้องหนึ่งถัดไปคือพระบริกาประทีป มานอนเฝ้าในยามดึก เพราะตอนหัวค่ำก็ไม่มีอะไรมีงานทำก็ทำด้วยไปทำโน่นบ้างทำนี่บ้างทำภาษาคนแก่ จึงกว่าจะถึงเวลาห้าทุ่มจะนอนได้เพราะว่าก่อนห้าทุ่มนอนไม่ได้ มันจะถ่ายอุจจาระอุจจาระมันจะถ่ายทีเล็กทีน้อยจะไปเลิกเอาห้าทุ่มบ้างหกทุ่มบ้าง ฉะนั้นบริการประทีปในเมื่อเธอมาส่งจากที่รับแขกแล้วเธอก็ไปทำงาน ถ้าคนนี้เป็นช่างทุกประเภท ถ้าถึงเวลาใกล้ห้าทุ่มหรือห้าทุ่มเธอก็มา บางทีพอเธอมาก็อาเจียนรับหน้าพอดีพอดี หลายครั้ง มีบางคราวบนท่าทางไม่อาเจียน พอนอนลงไปแล้วเธอห่มผ้าให้ มันจะทำท่าเหมือนอยากจะบ้วนน้ำลายพอลุกขึ้นมาก็อาเจียนทันทีทันใด มันไม่บอกเล่าเก้าสิบก่อนอาการนี้เป็นปกติ บางทีมันก็อาเจียนตั้งแต่หัวค่ำก็มีไม่แน่นอนนัก รวมความว่าเป็นโรคทรมานเหลือเกิน ท่านี้เหลือเวลาสิบนาทีหน้านี้ ก็มาพูดกันถึงเรื่องความตาย ที่คิดว่าจะทำอัตนิบาตกรรม ถ้าไม่สามารถจะเอา อุจจาระก้อนแข็งใหญ่ ที่ขวางลำไส้อยู่ออกมาได้ ก็ตัดสินใจว่าการทรมานอย่างนี้จะมีได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าแต่ก่อนนี้เป็นต้นมาก็ตาม จนกว่าจะถึงวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถ้าหากว่าถึงวันนั้นอาการนี้ยังไม่หายไป เราจะต้องตาย เพื่อให้ร่างกายมันตาย เราจะไปไหนก็ไปตามที่อยู่ของเรา ที่อยู่อยู่ที่ไหนตายแล้วก็รู้กัน ฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้ก็รอเวลาตายตายแล้วก็ตามไปดูกันแล้วกันว่าอยู่ที่ไหน เวลานี้ก็ตัดสินใจบอกใครไม่แน่ไม่ได้แน่นอนนักเพราะวันเวลายังไม่ถึง เราคิดว่าจะไปอยู่ที่นั่นจะไปอยู่ที่นี่ถ้าตายจริงๆถ้าอารมณ์มันเสีย มีอาการขัดข้องทางอารมณ์เกิดขึ้นมีความเศร้าหมองเกิดขึ้นอาจจะไปสู่อบายภูมิก็ได้ อารมณ์ดีน้อยอาจจะไปสู่สวรรค์ ถ้าตายในฌานสมาบัติอาจจะเป็นพรหม ถ้าขณะตายไม่ยมร่างกายก็ไปนิพพาน เลยไม่รู้จะอยู่ที่ไหนกันแน่ นี่กลับมาเป็นมนุษย์ใหม่ก็ไม่แน่ใจนัก อันนี้ขอไม่พยากรณ์ตัวเอง ทั้งนี้ไม่ใช่อวดดื้ออวดดีไม่ใช่อวดเด่น ความจริงมันเป็นอย่างนั้นสิ่งใดก็ตามถ้ามันยังไม่มาถึงก็อย่าเพิ่งพยากรณ์กัน เพราะอาจจะผิดจะพลาดหรือไม่เช่นนั้นจะตกอยู่ในความประมาท ถ้าความประมาทเกิดขึ้นมันจะไม่มีการพ้นทุกข์ นี่ต่อไปบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ดูเวลาได้แปดนาที ก็สองวินาที ก็มาคุยกันว่าอาการต่างๆที่ทำการ ที่มีอาการป่วยขึ้น ก็มีหมอ นี่พูดคร่าวๆนะ แต่ว่าเวลานั้นนอกจากหมอธรรมดาแล้วก็ยังมีหมอพิเศษ นั่นคือหมอไสยศาสตร์ตั้งปีสองแปดเป็นต้นมา ท่านร่ำในไสยศาสตร์สองแปด สองเก้า สามศูนย์ แค่สามหนึ่ง สี่ปีนี้ ทางไสยศาสตร์มันได้งานจัดมันทำนอกวัดไม่ได้เข้ามาทำในวัดเผาเผาหุ่นในวัด มานั่งเสกในวัดมานั่งทำต่อหน้า มีคราวหนึ่งกำลังบวงสรวงที่หน้าโบสถ์ เวลานั้นตะปูหล่นจากอากาศไม่ใช่หล่นตัวสองตัวเขาเก็บมาเป็นกอง ไอ้การตะปูหล่นจากอากาศนี่เป็นไสยศาสตร์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคุณไสย เขาปล่อยมาถ้ากำลังฤทธิ์ของมันเราจะมองไม่เห็น มันจะเล็กมากจึงมองไม่เห็น แต่ถ้ามันคลายตัวจนกระทั่งหล่นลงมาเห็นตัวอย่างนั้นแสดงว่ามันหมดฤทธิ์แล้ว เป็นว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ตาม ไม่ว่าอะไรก็ตามพรหมเทวดาทั้งหมดครูบาอาจารย์ท่านคุ้มครอง จึงทำให้ไสยศาสตร์นั้นหมดฤทธิ์หล่นมาเป็นตะปู เขาเก็บได้กองใหญ่ แล้วทำอย่างนั้นอยู่หลายวันแล้วคืนหนึ่งเวลามีงาน ทุกคนไปอยู่ระหว่างที่ศาลาสองไร่หมด พอนุชคืนคงดีเธอเฝ้ากุฏิอยู่ผู้เดียว ก็มีสุนัขหอนแล้วก็เรียกชื่อเธอ เรียกเหมือนเพื่อนเรียกเป็นชื่อของเป็นคนเป็นเสียงคนธรรมดาแต่ว่าเรียกในที่สูงมันก็ยืมยอดไม้ หลังจากนั้นไม่ช้าไม่นานก็มีสิ่งของหนัก พุ่งเข้าชนประตู ซึ่งเป็นประตูกระจกข้างๆของประตู แต่ขณะที่คนรอดได้ แต่ออกแสดงว่าเขาทำคุณไสยอย่างหนักอาจจะเป็นก้อนหินลูกมะพร้าวก็ได้ เข้าไม้เข้าแต่บังเอิญมาที่กุฏิอาตมาอยู่ที่ศาลา แล้วมันก็ไม่เข้าประตูด้านใน มันอยู่ระหว่างประตูด้านในกับด้านนอก คือด้านด้านชานทางเดิน ไม่ใช่ในกุฏิ แล้วก็พุ่งออกไปทางประตูด้านนอก ชนกระจกข้างประตูซึ่งกระจกหนาสองหนเศษ สองหนครึ่ง แตกเป็นช่องใหญ่มาก นั่นถ้าถูกคนไม่ต้องเข้ามันก็ตายไปเลย ถ้าถามว่าไสยศาสตร์ใครทำมา ก็ต้องตอบว่าไม่รู้ ถ้าตอบว่ารู้มันก็ไม่มีพยาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า คนทำใครเขาจะบอก ใครที่บอกใครทำ เขาทำอย่างนี้ร่ำมาตลอดเวลาใช้เวลานานมากทำเรื่อยๆทำหลายวิธี เผาหุ่นบ้างเผาชื่อบ้างฝังรูปฝังรอยบ้างทุกอย่างเขาทำหมด ส่งของมาเข้าตัวเราแต่บังเอิญอย่างยิ่ง อาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น พระเจ้าพระเจ้าพระอรหันต์พรหมเทวดาทั้งหมดครูบาอาจารย์ ท่านเมตตาสงเคราะห์ให้ปลอดภัยมันได้ นี่ใครจะบอกว่าไสยศาสตร์ไม่มีอาตมานะไม่เชื่อแน่เพราะโดนมาแล้ว เห็นมาแล้วตั้งแต่สมัยหลวงพ่อปานยังทรงชีวิตอยู่ท่านเคยแก้มาแล้ว อาตมาเองก็เคยโดนมาแล้ว แต่ไม่โดนมาวิ่งเฉียดไปมาเขานี่หนักมาก ถ้าถามว่าเขาทำเพื่ออะไร ก็ต้องขอตอบว่าเราไม่มีเรื่องโกรธเคืองกันระหว่างผู้สั่งกับผู้ทำ ผู้ทำก็ดีผู้สั่งให้ทำก็ดีไม่เคยเจอหน้ากัน ไม่เคยโกรธเคืองกันไม่เคยพูดกัน แล้วก็ไม่ทราบว่าเขาจะโกรธเรื่องอะไรทำเพื่ออะไร มันก็มีอยู่ทางเดียวตามข่าวเล่าลือ ที่เขาบอกว่าอาตมาเป็นคนขัดขวางการยึดประเทศไทย ตามที่เขาใช้กำลังทหาร เขาจะเข้าตีทางไหนก็บังเอิญอย่างนี้อาตมาก็ไปทางนั้นทุกที ไปทางนั้นจะกลับมาไม่กี่วันก็มีการถูกโจมตีที่นั่น เมื่อไปแล้วทหารเห็นพระเป็นธรรมดาของทหารไทย เมื่อทหารเห็นพระเข้าทหารก็ขอของดี อาตมาก็มีผ้ายันมหาวิทยาลัยสงคราม จากตำราหลวงพ่อปาน แล้วก็มีผ้ายันรูปหลวงพ่อปานผ้ายันกรอบเพชร ก็แจกกับพวกเธอก็เหรียญประจำตัว ก็เป็นการ จะถือบังเอิญหรือไม่ใช่เราได้ทุกอย่างพระท่านคุ้มครองละมั้ง ทหารทุกคนที่มีผ้ายันมหาวิทยาลัยสงครามหรือผ้ายันกรอบเพชร ทุกคนปลอดภัยหมด ไม่มีใครเป็นอันตรายสักคนเดียว บางคนถูกยิงอย่างหนักด้วยอากา ดูตามตัวเป็นจุดโพลนพลายไปแพรวพราวไปหมด แต่ปรากฏไม่เข้าหนังของเธอ เป็นเพียงรอยจุด ที่ถูกของแข็งมีแหลมเท่านั้น เขาบอกว่าเพราะเหตุนี้ ในเมื่อเขาไม่สามารถจะทำลายกองทหารของเราได้ เขาคิดว่าอาตมาเนี่ยเป็นตัวขัดขวาง ทำให้เขาไม่สามารถจะยึดพื้นที่ได้ที่ที่อื่นนอกจากนั้นก็มีเขาจ้างคนมายิง เขาใช้คนมายิงนี่มาหลายวาระมาที่รับแขกก็มา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รับแขกมีความสำคัญมากเขามานั่งกันหลายๆคน บางทีก็นั่งเป็นกลุ่มบ้างนั่งแยกตัวกันบ้าง มาหลายวาระวาระแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ยิง ท่านี้เป็นเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านช่วยสงเคราะห์เป็นพระเจ้าเป็นต้น เป็นว่าในเมื่อไม่ตายเพราะอาวุธ เขาต้องหาทาง ที่จะให้พ้นจากความปลอดภัยให้ให้พ้นพ้นพ้นภัยไป ที่ปลอดภัยจากอาวุธเพราะว่าหนึ่งตำรวจ จังหวัดอุทัยธานี ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาให้การคุ้มครอง สองตำรวจ อ่าตำรวจปราบก่อการร้ายไหมปราบจราจร มีพล ตำรวจโท นึกชื่อไม่ออกแล้วที นิพนธ์นิพนธ์ พลตำรวจโทนิพนธ์เธอส่งกองตำรวจมาช่วยรักษา เป็นเหตุให้เขาทำลายได้ยากท่านบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าวันนี้ก็ไม่สบาย พูดไม่สะดวกเวลาจะหมดเหลือห้าสิบวินาทีขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี